นี่คุณพาเกตมาที่นี่ทำไมล่ะคะคุณวิวทำไมคุณใส่ชุดนี้ะคะแล้วคุณไปเปลี่ยนชุดมั้งแต่เมื่อไหร่อะนี่คือชุดพ่อมดเมืองเวทมนต์ คุณเองก็ควรจะเปลี่ยนด้วยเหมือนกันจะได้กลมเกืนคุณวิวค,คุณทำได้ยังไงคะเราไปกันเอถอะป็นไรนปีล่ะกินยาแล้วก็นอนหลับไปแล้วเขาดูดีขึ้นมากอีาากไม่นานก็จะหายรียบรบหายสักทีเถอะ จะได้เอาความรักของป้าอีวลีนมาให้หมดออ้ยแต่ทำไมวิวถึงยังไม่กลับมาสักทีเนี่ยวิววิวกลับมาแล้วเออแล้วเยเกชลาล่ะอยู่ตรงนู้นครับ กิดอะไรขึ้นผมพาคุณเกศขึ้นพรมวิเศษไปดูเมืองเวมนมนจะได้เข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นแต่พอลงมาก็เป็นอย่างนี้ครับช็อกจนกรามค้างเลยล่ะสิเนี่ยใช่ครับผมกลัวคุณเกศจะวิ่งหนีตะเลิดไปก็เลยยังไม่ทำให้กลับมาเป็นปกติแมหมอยากให้พวกมนุษย์ได้เห็นคุณหนูเกศราในสภาพนี้จัง <laughs> อ้อยออออ้วนเอ็นออะอไรนะครับอออ้แอออ้อแออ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 ้อออคุณเกศบอกว่าพวกคุณเป็นพ่อมดแม่มดหรออ๋อใช่ครับพวกเราเป็นพ่อมดแม่มดเหมือนวิวครับอืมอือทำให้คุณเกตกลับมาเป็นปกติดีกว่าจะได้คุยกันรู้เรื่อง ยัยว่าปล่อยให้เกสลาอยู่ในสภาพนี้น่าจะคุยเรื่องนั้นกันง่ายกว่าครับ <c oughs> เกสลาอฉันอยากให้เธอแต่งงานกับวิว ฉ,ฉันไม่รู้หรอกน้ว่าเธอพูดอะไรเอาเป็นว่าฉันจะอธิบายเหตุผลให้เธอฟังเรื่องมันมีอยู่ว่าบางครั้งดีมันฟันบางครั้งกลับเงียบเงินตนฉันนั้นก็วัน